ตัวเล็ก <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้มาเยี่ยมยามสวนลุมเหมือนเดิมนะครับ มาดูเจ้าถิ่น กับบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะฮะ ที่ชื่นชอบ เป็น signature ของที่นี่นะฮะสวนลุมพินี
Oh, different.
Yeah.
But it seems it made me scared. Yeah.
I know. Yeah, it's a little creepy, but they're not dangerous if you don't go and touch them.
Ah, not dangerous if you do not touch.
No, yeah, don't touch them, but they won't attack you if you just look at them.
Ah, okay, thank you.
นักท่องเที่ยวกลัวนะฮะ <laughs>
Aiyo.
อโย
They live in the water?
นี่
In the water.
Yes.
<laughs>
<laughs> บ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs> นักท่องเที่ยวชาวจีนเขาร้องโอ้ยโอ้ยเลยนะฮะ นี่นะ โอ้โหนักท่องเที่ยว นั่งดู เจ้าถิ่นนะนี่ก็คือ นักท่องเที่ยวเข้ามารอต่อแถว ขึ้นเรือนกเป็ดขึ้นเรือเป็ด ปั่นเรือเป็ดฟรีนะครับ เข้าแถวรอ โอ้โหนี่ เมืองไทย จัดให้ฟรีๆครับ นักท่องเที่ยวฟรีๆนะครับ โอ้รอคิวกันเยอะเลย ต่อแถวยาวเลย <laughs> นี่นะดู กัดกัน เจ้าถิ่น ทะเลาะกัน
За шею, мама не горюй. Вон там некоторые товарищи без хвоста.
เจ้าถิ่นทะเลาะกัน <laughs> ชาวต่างชาติขำเลยนะ คนนี้กลัว <laughs> ชาวต่างชาติคนนี้กลัว
เมืองไทยไงเรือมันลำเล็กถ้าเมืองนอกมันก็จะลำใหญ่แบบก็ ฝรั่ง ใช่ครับคนสองคนยังไม่เกินลงน้ำ สองคนรวมแล้วไม่เกินละ150 โลเพราะว่ามันเรือญี่ปุ่นเมืองไทยลำมันเล็กเดียวเอง
<laughs> ดูครับกลัวครับกลัวครับ ชาวต่างชาติคนนี้กลัวนะฮะผู้หญิง
น้อย ถ้าน้ำหนักเกินมันล้มอย่างนี้เลยนี่นี่ เอียง
ปั่นเรือฟรีโอ้ขึ้นมาแล้วนี่ <laughs> ขึ้นมาเดินเลย เดินโชว์นักท่องเที่ยวเฉยเลยนะครับ <coughs> นักท่องเที่ยวก็ต้องหยุดนิ่งนะฮะ <laughs> นี่ หางไปไหนอ่ะหางกุด หางขาด ตัวนี้พิการหาง เล็บยาวมากท่านผู้ชม โอ้โห ดูเล็บโอ้โหเล็บยาวมาก โอ้โหสอง คู่น่าจะเป็นแฟนกันหรือเปล่าตัวใหญ่มาก โอ้โหอย่าเดินมาทางนี้สิ เอา เขาจะทำอะไรกัน โอ้โห ตามจีบสาวแน่เลย <laughs> นักท่องเที่ยวนะฮะ เริ่มเห็นแล้ว มาชมกันใหญ่เลย โอ้โหเจ้าหางด้วนพิการทั้งหางทั้งพิการทั้งขานะ ขาหน้านะครับ น่าสงสาร ดูครับ น่าจะโดนกัดตั้งแต่เด็กนะ ขาหน้า พิการ หางก็พิการ โอ้โห มาพากันมารวมตัวกันที่นี่หมดเลย สงสัยมากินปลานะ ต่างชาติหัวเราะ <laughs> แย่งกันกินปลา
Oh,
<laughs> ชาวต่างชาติหัวเราะ ขึ้นมานู่นแล้วท่านผู้ชม โอ้โห มารวมตัวกัน รู้จักรู้งานจริงๆนะ มาให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูป เขาได้กลิ่นปลาเนาะ ที่ขึ้นมากิน ตัวไหนล่าปลาได้ก็จะแย่งกันนะฮะ นักท่องเที่ยวเต็มเลย หันมองไปทางไหนก็มีแต่นักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะ รวมตัวกัน เยอะมากตรงนี้นะ ชาวต่างชาติกลัว
No. This is where we
โอ้โห เยอะมาก <laughs> รวมตัวกันอยู่ตรงศาลา ได้กลิ่นปลา ได้กลิ่นคาวปลาขึ้นมา ทำอะไรกันนะ เอาโทรศัพท์ไปล่อ เดี๋ยวก็งับโทรศัพท์ คืนลงท้อง เยอะมากนะครับมารวมตัวกันที่นี่นู่นนู่นนู่นตัวนั้นเลยคาบปลาขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะแย่งกันนะ เอากาลุม กาไล่จิกกินปลาแล้วอ๋อ ชาวต่างชาติชื่นชอบมากนะครับ โอ้โห ทางนู้นก็มี ทางนู้นนะฮะ เอาไป ตัวใหญ่ ได้กินข้าวปลา โอ้โห มากันเพียบเลย
Так, ладно, двигаемся, Арик. Нам на самом деле нужно убежать. Да. Обойдем вокруг парка, хочешь не хочешь. Yeah. But the first experience nice, like safari. Yeah, just in the city center. <laughs> Yeah.
โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ ขอพอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะเดินทางไปที่อื่นต่อนะครับ ขอ ให้ทุกคนนะฮะได้เห็นคลิปนี้นะครับ ก็เห็นที่ ว่าได้นั่งเห็นนักท่องเที่ยวนะชื่นชอบขนาดไหนนะครับ กับสิ่งที่อัศจรรย์ในเมืองไทยนะครับ signature ของที่นี่ก็คือ สวนลุมพินีเจ้าถิ่นสวนลุม ถ้า signature ของสวนจตุจักรก็คือ กระรอกนะครับผม โอเคสำหรับที่นี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ